อย่าเอาของโปรดมาให้ในวันที่แม่กินไม่ได้ อย่าขอโทษแม่ในวันที่สายเกินไป อย่าพาไปเที่ยวในวันที่แม่ไม่มีเรี่ยวแรง อย่าพูดว่าคิดถึงในวันที่แม่ไม่อาจหวนคืน อย่าจับมือแม่ในวันที่แม่ไม่รู้สึก อย่าบอกรักแม่ในวันที่แม่ไม่ได้ยิน อย่าชวนแม่กินข้าวในวันที่ต้องเคาะโลง อย่ากอดแม่ในวันที่เหลือแต่รูป อย่ารอกราบแม่ในวันสุดท้ายของชีวิต แม่รอลูกได้ตลอดชีวิต แต่ชีวิตของแม่ไม่อาจอยู่ตลอดไป เพราะฉะนั้นแล้วนะครับทุกคนที่ผมพูดมาข้างต้นนี้นะครับผม คือเรายังไม่ได้ทำอะไรให้กับแม่บ้าง ให้จงรีบทำเดี๋ยวมันจะสายเกินไปนะครับ พาไปเที่ยวบ้าง ดูโลกภายนอกบ้าง กินอาหารอร่อยๆบ้างนะครับทำยังไงที่ท่านจะมีความสุขนะครับผม ให้จงรีบทำผมเชื่อนะครับว่าใครหลายๆคนนะครับ ตอนนี้แม่อาจจะไม่อยู่แล้ว แต่ก็ยังเก็บความเจ็บปวดไว้ในใจนะครับ ว่าตอนที่แม่ยังอยู่ เราไม่ได้มีโอกาสตอบแทนพระคุณแม่เลย นั่นแหละครับ มันจะเป็นแผลในใจไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นแล้วตอนที่ท่านยังอยู่ อยากทำอะไรดีๆให้กับท่าน ก็จงให้รีบทำซะนะครับผมก่อนที่มันจะสายเกินไป จากใจเจ้านายเสียเส้นไม่ธรรมดาเหลาถ้าคลิปนี้มีประโยชน์มีสาระดีๆ มีความซึ้งๆให้กับแม่ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไม่ธรรมดาเหลาครับผม